สวัสดีครับ อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ ทุกคน คลิปนี้มาดูโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมแล้วก็ พี่ตะวันนะครับ วันนี้เราจะมาลงแขกกันแมคโครสามคันนะครับขุดบ่อนะครับ แมคโครมาเสริมทัพแล้วนะครับ เดี๋ยวแมคโครจะเข้าที่นะครับ งานใหญ่ต้องใช้แมคโครหลายคันเลยนะครับ
Okay.
จะพามาดูบรรยากาศเด็กๆเล่นกันนะครับ มีแมคโครทั้งหมดสามคันนะครับ มีสีฟ้านะครับโกเบโก้นะครับหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอาดินขึ้นจาก บ่อน้ำนะครับ บ่อบ่อใหญ่มากเลยนะครับ บ่อสาธารณะนะครับ ใช่ไหมโก้
ค่ะ
<laughs> โครงการอบตนะครับ สส สว สจ แล้วก็กกนนะครับ ร่วมมือกันนะครับ
ปจกน
กกนด้วยครับ ก็ เป็นหลุมที่ ไม่รู้ใครขุดไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งปากหลุมให้มันสวยงามนะครับ
Okay.
ขุดดีๆนะครับเด็กๆครับ รู้สึกว่าจะโกเบโก้จะคันเล็กกว่าเขานะครับ เพิ่งเปลี่ยนสีมานะครับคันนี้นะครับ เพิ่งออกจากอู่มาใหม่ๆก็ลงงานแรกเลยนะครับ
ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้ว กด เข้าไปในช่องได้เลย
โอ้โห โอเคครับใครยังไม่ได้ดูคลิปทำสีนะครับ กดเข้าไปดูในช่องได้นะครับ โก้บอกครับ ลุยต่อครับ
Okay.
รถคันนี้ซื้อมากี่แสนครับโก้ครับ เสี่ยโก้ซื้อแมคโครมากี่บาทครับ
ห้าบาท
ห้าบาท โอเครู้เรื่องครับห้าบาทครับ มาดู ตะวันครับรถร่วมตะวันนะครับ กำลังจะขุดดินออกครับโอ้โห เอาไปที่ด้านข้างนะครับ สวิงอย่างสวยงามนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เร่งงานหน่อยนะครับทุกคนนะ สิบล้อเข้ามาแล้วนะครับให้โกตักขึ้นสิบล้อนะครับ ก็ ส่วนพี่ตะวันนะครับ เดี๋ยวจะมีหกล้อมานะครับให้ตักขึ้นหกล้อนะครับ
Okay.
เราต้องทอยดินออกไปจากหน้างานด้วยนะครับ พี่แอมก็กำลังจะ ตักดินขึ้นรถ ดัมกันนี้นะครับเจ้าแตงโมนะครับ ส่วน รถร่วมตะวันนะครับก็ขึ้นเจ้าบูนะครับ เป็นไงตะวัน พูดอะไรมั่งสิ ตอนนี้กำลังตั้งใจทำงานนะครับ ใช่ไหม โอ้ <laughs> ขับรถคว่ำไปแล้วนะ โอ้โหแมคโครก็ดูรถดั้มด้วยนะครับ อย่าทำร้ายรถดั้มนะครับ
Okay.
ไม่ทำร้ายหรอก
ก็จะทอยดินออกไปข้างนอกด้วยนะครับ ก็จะแต่งขอบแต่งขอบสระด้วยนะเด็กๆนะ
กินสระน้ำ
สระน้ำเดี๋ยวจะเลี้ยงอะไรตะวัน
เลี้ยงหมูกระทะ
โอ้ เราจะขุดสระเลี้ยงหมูกระทะเหรอเลี้ยงอะไร
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลานะครับ ส่วนพี่ตะวันบอกจะเลี้ยงหมูกระทะนะครับ อันนั้นสงสัยต้องเลี้ยงคนแล้วครับติดงานนะครับ
ไม่เลี้ยงสัตว์นั้น เลี้ยงคนงาน
เดี๋ยวจะค่อยๆเอารถออกจากหน้างานด้วยนะครับ
พวกนี้ครับยาก
มาชมกันต่อครับ เด็กๆกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ
เหมือนลมรถดำเหมือนเป็นลม
ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าฟ้าจะร้อง เข้ามาใกล้แล้วนะครับไม่รู้จะทันฝนไหมนะครับ
เย่
ก็บรรยากาศของเด็กๆเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ปีกออกไปแล้วพี่แอมก็ออกไปแล้วเดี๋ยวไปดูเด็กๆเทบอกกันนะครับ มาแล้วครับ เทเลยลูกพี่ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับรถคันนี้หักอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมครับไปเลย โอ้โห ขึ้นบ่อไม่ไหวครับมียกล้อด้วยครับคันนี้ครับ โอ้โหขึ้นไม่ไหวครับหนักท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวนี้
ยกล้อเลยนะครับ ขึ้นบ่อไม่ไหวครับแต่รถมันแรงนะครับ เทเลยลูกพี่เทเลย โอเค เจ้าแตงโมก็มาแล้วนะครับ ขออย่างเดียวจะลงน้ำนะครับเจ้าแตงโมครับ
โอเค
โอเคครับไปเลยลูกพี่ไปเลย โกปิ๊กกำลังจะมีรถ หกล้อชุดใหม่ออกมาอีกประมาณอีกห้าคันนะครับกำลังต่ออยู่
โอเค
ว้าว กดติดตามช่องโก๊ะปิ๊กไว้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชมหกล้อ
เดี๋ยวถ้าทำแจกด้วย
โก๊ะปิ๊กบอกจะทำแจกด้วย โอเคเดี๋ยวจะทำแจกด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรถใหม่ออกมาแล้วก็จะมีรถแจกด้วยนะ
Okay.
สำหรับแฟนแฟนตัวจริงนะครับที่ดูเราจนจบที่อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกันจริงๆนะครับ
ใช่ ไม่โม้ไม่ฝอย
โอ้โหโกปิโก้คันนี้ครับ
ลงลึก
ลงลึกจัดนะครับ คอไม่ยาวนะครับแต่วิ่งลงถึงก้นบ่อเลยนะครับ บ่อใหญ่มากนะครับบ่อนี้ รู้สึกว่าจะ ตักได้งานแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับเพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเทดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ โกปิ๊กก็เอาสิบล้อขึ้นไม่ไหวครับ ขึ้นปากบ่อไม่ไหวยกล้ออย่างเดียวเลยครับ พี่แอมครับหกล้อเล็กครับแรงดีครับ ไม่แบกดินเยอะก็ขึ้นไหวนะครับ ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนี้นะครับทุกคนครับ ฝนก็ตกแล้วก็ค่ำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศของเด็กๆเล่นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Okay.
อย่าลืมกดไลค์ให้โก๊ะปิ๊ก กับพี่แอมด้วยนะครับ เจ้าล็อกกี้ครับ ลงน้ำไปแล้วฝากติดตามช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จะบูลงไปลึกจัง
จะบูลอยได้นะครับ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของเด็กๆเล่นนะครับ